สิบแปดหน่วย จะมกกินเหอะจะมกกินหาผักหวานมาใส่ น้ำกัดพวก
หาวันไข่มดแดงค่ะอ่ะเปาะเปาะเปาะย่ายเอาเป๊ะเปะมีไหมมากไหมคะ
บ่อย
มากไหมคะโปรดติดตามตอนต่อไป โอ้มากตัวใหญ่มากเลยโอ้โหปะ
บัตรแกง ติดตามตอนต่อไปหยัดแก้งอยู่
โอ ยปวดโผล่หมูโมแตงปะ ยังอีกเยอะมากมายหลายลูกอ่ะอ่ะโปรดติดตามตอนต่อไปเอา ปะโอ้ยตกตกคักคักปะ ปุ้ย
เหงาอ่ะติ้งนองติ้งนองติ้งนองว่ะ
สุดยอด
คือไฟมาเห็นหู
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
เบ้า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 
เบ้า
เบ้า เบ้านะคะเบ้า ทำอะไรกินบ้าง
หมกกินทอดกิน
หมก
อบกิน
ทอด
แกงกินคั่วกิน
ปลาทอดปลาทอด
สวยเปลี่ยนนี่แล้วแต่คุณจะทำ ดูกี่ลูกยังเยอะค่ะ ยังอีกเป็นสิบลูกนะคะ อ่ะโอเค ของแซ่บอีสานค่ะใครใครไม่รู้คนไม่อยู่อีสานไม่รู้ค่ะ
เอากินอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ อ่ะอีกลูกนะคะปุ๊บปุ๊บปิ๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ่รู้บ่แม่นดอกเพราะว่างัวควายมันมีทุกภาค
เห็นไหม ถ้าใครอยู่อีสานจะรู้นะคะอ้าวโปรดติดตามโอ้โห อันนี้ก็ ไม่ธรรมดาโอ้โห อ้วกอุ้ง
โอ้ยตาย